ITD
อือหือ
ก็ชัดแล้วนะหลังจากที่นำเสนอข่าวกันไปเมื่อวานนี้
ครับ อ่านะครับก็มีความชัดเจนแล้วก็มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์อย่างเป็นทางการในการที่ขอเรียกประชุมผู้ถือหุ้นกู้ทุกชุดในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับสำหรับตัวของ
อืม
ITD นะครับนะฮะก็มีการแจ้งต่อตลาดทรัพย์เมื่อวานนี้ฮะสำหรับ ITD นะครับว่า ล่าสุดนะครับทางบอร์ดของ ITD ก็มีมติในแง่ของการเรียกประชุมผู้ถือหุ้นกู้ทุกชุดนะวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ แต่ก็จะแยกนับองค์ประชุมในแต่ละชุดไปนะครับอย่างที่บอกครับหุ้นกู้ของ
อืม
ITD ทั้งหมดมีจำนวน ห้า ชุดด้วยกันนะครับก็มูลหนี้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทนะฮะเป็นมูลหนี้โดยรวมนะครับก็อันดับแรกคือจะมีการประชุมในวาระหลักๆคือหนึ่งก็คือเรื่องขอผ่อนผัน การดำรงอัตราส่วนหนี้ต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือว่า D E ratio ตามที่กำหนดในข้อกำหนดสิทธิ์โดยให้มีผลบังคับตั้งแต่สิ้นสุดรวดบัญชีคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง รอบบัญชีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาง่ายๆคืออันนี้คือแบบว่าขอ มติของผู้ถือหุ้นกู้นะครับว่าขอ ขยับกรอบได้ไหม
อืม
นะครับในแง่ของ D E นะครับเพราะเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาก็แน่นอนนะครับว่าเรื่องของการปรับโครงสร้างต่างๆเนี่ยในเรื่องของหนี้ต่างๆเนี่ยมันยังมีจำนวนที่เยอะอยู่นะฮะ D E มันอาจจะถ่างขึ้นไปอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ทางวาระแรกนะครับที่ทาง
ครับ
ITD จะขอผู้ถือหุ้นกู้นะในการประชุมวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับ
โดยสาระสำคัญก็คือไม่ให้ถือเป็นเหตุผิดนัดตามข้อกำหนดสิทธิ์
อ่าใช่
นะครับ
ครับ
แล้วก็ในแง่ของการขอขยายวันครบกำหนดไถ่ถอนออกไปอีกสองปีเนี่ย
ฮะ
ก็จะแลกมาด้วยการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ก็คือเพิ่มคูปองเรท
อ่าใช่ ครับ
นะครับในปีแรกเนี่ยจะเพิ่มให้ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ปีถัดไปนะฮะปีที่สอง อีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
โดยจะมีการชำระดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นทั้งหมด เพียงครั้งเดียวในวันครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้ใหม่
อืม
นะฮะนั่นเองก็หมายถึงว่า
ครับ
หากการประชุมผู้ถือหุ้นกู้ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้สำหรับทุกรุ่นเลย ห้า รุ่นเนี่ย
ครับ
อ่าเขาไฟเขียวให้ขยายเวลาไถ่ถอนได้
อ่า
นะฮะระหว่างนี้ ITD ก็จะยังคงจ่ายดอกเบี้ย
อือฮึ
ตามเงื่อนไขเดิมต่อไป
อ่าอ่าอ่าครับ
นะฮะแล้วพอไปครบกำหนดใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย
ครับ
ก็จะมีการจ่ายดอกเบี้ยในส่วนเพิ่มเติม
อือฮึ
ที่เป็นการชดเชย นะฮะการขอยืดเวลาชำระ
อ่าอ่าใช่นะครับอันนี้ในส่วนของดอกเบี้ยคือเอาง่ายๆคือขออยู่ สองส่วนด้วยกันนะขยายกรอบ D E แล้วก็ให้พ้นเหตุแห่งการอ่าเรียกว่าครบกำหนดไถ่ถอนนะครับไปอีกสองปีแล้วก็เรื่องของการแลกด้วยอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับสาเหตุ ITD เขาก็ระบุเหมือนกันนะครับว่าไอการที่ขอดำรงอัตรา D E ratio ไว้เนี่ยตามตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ ITD บอกว่ามันมีประเด็นเรื่องของผลกระทบด้านเศรษฐกิจต่างๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาโครงการต่างๆล่าช้าการส่งมอบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเหตุทำให้บริษัทเนี่ยก็ขาดเรื่องของกระแสเงินสดนะครับหรือสภาพคล่องนั่นเองนะครับและก็อีกส่วนหนึ่งฮะ ITD เขาก็บอกว่า หากว่าจะมีการออกหุ้นกู้ใหม่เพื่อไปทดแทนหุ้นกู้เดิมเนี่ยอันเนี้ยก็จะดูมีความเสี่ยงเพราะตลาดหุ้นกู้ในปัจจุบันก็ต้องยอมรับนะครับว่าดูแล้วเนี่ยยังมีความเสี่ยงนะครับที่นักลงทุนเนี่ยอาจจะ
อืม
เอาง่ายๆคือพูดตรงๆคืออาจจะขายไม่หมดหรืออาจจะไม่ได้ตามประสงค์เป้าเพราะฉะนั้นก็เลยใช้วิธีขอยืดอายุไปแทนที่จะออกหุ้นกู้ชุดใหม่เพื่อมาทดเชยไอ้ชดเชยหุ้นกู้ชุดเก่านั่นเองนะครับ
ครับ ทีนี้ สอง ปีนี้ก็หมายถึงว่า สอง ปีนับจาก
นับจาก
ครบกำหนดเดิมของทุกรุ่นใช่ไหม
ของทุกรุ่นไป
เช่นถ้าบอกว่าอย่างรุ่น
ครับ
สองสี่สอง เอ
อ่า ครับ
มูลค่า สองพัน ล้านเนี่ยจะครบ สิบห้า กพหกเจ็ด
ครับ
ก็ขยับไปเป็น สิบห้า กพหกเก้า
อ่าใช่
ITD สองสี่สอง ดี เอ
ครับ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท
ครับ
สี่ทคหกเจ็ด ก็จะไปเป็น สี่ทคหกเก้า
อ่าใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ไล่เรียงลงมานะฮะ จะมีตัว
อือฮึ
สองห้าสี่ เอ อันนี้หนักหน่อย
ครับ
หกพัน ล้าน
อืม
ยี่สิบเก้า เมยหกแปด
อ่าก็
ก็กลายเป็น ยี่สิบเก้า เมย
เออเจ็ด
เจ็ดศูนย์
อ่าใช่นะครับอืมฮึ
โอเค
นะครับแล้วก็ชุดสุดท้าย อันเนี้ยสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าก็คือ อ่าสองหกหก เอ เนี่ยอ่ามิถุนาปีหกเก้าอันนี้ก็จะไปสองมิถุนาปีเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งอ่าฮะ
เจ็ดหนึ่ง โอเค นี่คือ สอง ปีที่เขาหมายถึง
อ่าใช่แล้วนะครับ
ฉะนั้นก็ระหว่างนี้ก็ยังจ่ายดอกเบี้ยอะไรกันไปตามปกติ เพราะเขาจะหลีกเลี่ยงเหตุแห่งการผิดนัด
อ่าใช่ อ่าใช่แล้ว
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ พอไปครบกำหนด
อืม
การขอขยายกรอบอีก สอง ปี
ครับ
จะก็จะมีการ top up
อืม
ดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะฮะ
ครับ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีแรก
อ่าใช่
แล้วก็อีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืมฮึ
สำหรับปีที่สอง จะไปจ่ายคราเดียว
อ่าค่าเดียวเลย
เมื่อครบกำหนดไถ่ถอน
อ่าใช่นะครับก็เอาง่ายๆถ้าถ้ายกตัวอย่างสักนิดหนึ่งฮะอย่าง อ่าสิบห้ากุมภาที่ล่าสุดนี่นะที่จะครบก็คือสิบห้ากุมภาหกเจ็ดก็คือ สองพัน ล้านใช่ไหมดอกเบี้ยเขาอ่าเดิมเท่าไหร่ก็ว่ากันไปอ่าแต่พอเขาขอไปสองปีก็คือไปนู่นปีหกเก้าเพราะฉะนั้นก็ไปทบไปจ่ายปีหกเก้า
อืม
ในอัตราดอกเบี้ยก็คือปีแรกก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ปีที่สองคือ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับนะฮะ
อ่ะก็สาเหตุที่ต้องมีการขอขยายเวลาในการไถ่ถอนหุ้นกู้
ครับ
ก็ตามที่เราได้นำเสนอกันไปเมื่อวานนะครับก็มีอยู่
ครับ
สี่ห้า ประเด็นหลักๆ
อือหือ
ก็จะมีเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจภายในประเทศนะครับ ที่ก็อยู่ระหว่างการปรับตัว นั่นเรื่องที่หนึ่ง
ครับ
เรื่องที่สองก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ปริมาณงาน
อือหือ
จากภาครัฐ
อ่า
ที่ก็ลดลงนะฮะเนื่องจากว่าอาจจะมีอาจจะมีการเปลี่ยนรัฐบาล
ใช่ ครับ
ก็ทำให้โครงการเนี่ยมันไม่ได้รับการสานต่อ
อือหือ
นะฮะ มาจากเรื่องของโครงการที่ก่อนหน้านี้ไปลงทุนมาแล้ว มันไม่ประสบความสำเร็จ
อืม อ่าใช่
แล้วก็เหมือนกับว่ารัฐเองก็ไม่ได้
อือหือ
สานต่อในสิ่งที่
อือหือ
ริเริ่มเอาไว้ อย่างเช่นโครงการ
อ่า ครับ
พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย
อ่าใช่
ที่เมียนมานะ
ครับ
ITD ก็เป็นหัวหมู่ทะลวงไฟไปก่อน
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะ ไปลงทุนไว้หลายพันล้าน
โอ้ หลายพันล้าน
เพื่อที่จะให้มันมีการสร้างระบบสาธารณูปโภคเนี่ย
อือหือ
เชื่อมโยง
ครับ
น่านน้ำจากฝั่ง ทะเลอันดามันแต่ที่ทวายนี่น่าจะเป็นอ่าวมอตมะแล้วหรือเปล่า
ครับ
ก็เป็นทะเลฝั่งทางตะวันตก
อา ครับ
นะฮะแล้วก็จะเชื่อมโยงด้วยโครงสร้างสาธารณูปโภคเนี่ย
อือฮึ
ออกมายังฝั่งตะวันออกผ่านประเทศไทย
อาใช่
ก็คือจากทวายแล้วก็เข้ามายังพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรี
อา ๆใช่
แล้วก็เลื้อยออกไปทางทิศตะวันออกอ่าแต่ปรากฏว่า
อา อือฮึ มันชะงักไป
โครงการไม่เกิด
ไม่เกิดเลย ไม่เกิดเลย
ไอทีดี ที่ไปลงทุนไว้ก็ดอยสิครับ
อา จะลงทุนไปเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยประมาณสัก เจ็ดแปดพัน ล้านเลยนะ ที่ไปลงทุนก่อนเลย เพราะเขาได้สัมปทาน สามสิบ ปีตอนแรกนะ
นี่ติดดอยหนักเลย
ติดดอยหนักเลย
เพราะถ้าไม่มี infrastructure ในเมืองไทยที่ไปรองรับ
อืม
ในส่วนนี้เนี่ย
โอ้โฮ
การไปลงทุนในทวายของ ITD ก็เรียกว่าแทบจะสูญเปล่า
เออ มันเหมือนไปลงทุนในพื้นที่ตาบอดอะ
อืม
มันออกไม่ได้ไง เพราะไม่มี ไม่มี Infra เข้าไปรับไง ตรงนั้นนะครับ
อ้าวก็ ดูแล้วมันหลายปัจจัย
ครับ
แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยกรณีของ ITD นะฮะที่ก่อนหน้านี้เองก็เคยต้องมีการเปิดเผยข้อมูล
อือฮึ ครับ ครับ
นะฮะผ่านตลาดหลักทรัพย์เกี่ยวกับปัญหาเรื่องของลูกหนี้ทางการค้า
อา
ลูกหนี้กู้ยืมเงิน
ครับ
ซึ่งก็ปรากฏว่าในบรรดาลูกหนี้นั้นก็เป็นบริษัทห้างร้านที่มี
อือฮึ
นามสกุล
อือฮึ <chuckles>
นะกันสูตร
ใช่
เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
เรียกว่าแทบจะทุกรายการ
อา นะครับ
ตรงนี้มันก็ยังคลุมเครืออยู่นะฮะมีการตั้งข้อสังเกตตั้งเป็นคำถาม
ครับ อือฮึ
นะฮะถึงการบริหารงานอย่างโปร่งใส
อา
หลายคนเขาก็บ่นนะเนี่ย
ครับ ว
โดยเฉพาะพวกผู้ประกอบการ
อือ อือฮึ
เจ้าเล็ก
อืม
เขาบอกเดี๋ยวนี้งานหลักร้อยล้าน ITD ก็ลงมาเล่นด้วย
เออ ใช่ ๆ เอาหมด เอาหมด
แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้น
อือฮึ
หากว่างานไหนมีการใช้ subcontractor
ครับ
การชำระเงินก็ล่าช้า
อา
บางรายก็ยังไม่ได้รับการชำระ
ครับ
บางรายแทนที่จะได้รับชำระเป็นเงิน
อือฮึ
ก็ได้รับชำระเป็นสินทรัพย์แทนแต่คนที่ได้รับชำระเป็นสินทรัพย์แทนนี่
เออ
ก็ถือว่ายังดีกว่านะ
อา ยังรอดตัวได้หน่อยระดับหนึ่ง
บางคนได้สิ่งปลูกสร้างไปได้ที่ดินไป
ครับอืม
อ่า
อันนี้ก็ยังถือว่า อา อย่างน้อยเนี่ยไปเอาสินทรัพย์ตัวเนี้ยไปแปลงเป็นเงินได้แต่บางรายนี่ยังล่าช้าอยู่
ครับ
ยังไม่ได้รับนั่นเองนะครับ
ก็นี่แหละฮะคุณสุประชัย
อืม
มัน
<chuckles>
ผสมปนเปกันทั้งปัจจัยที่
ครับ
ควบคุมไม่ได้
อือฮึ
นะก็จะเป็นเรื่องภาวะเศรษฐกิจ
ครับ อืม
เรื่องของนโยบายการลงทุนของรัฐ
ครับ
อ่าอันนี้มันก็นอกเหนือการควบคุมของ ITD แหละ
อา ใช่
นะแต่ไอ้ปัญหาที่มันควบคุมได้
อือฮึ
เช่นอย่างที่บอก
ครับ อืม <chuckles>
เงินให้กู้ยืมระยะสั้น
ครับ
กับบริษัทที่มี สมาชิกในตระกูลกนสูตรถือหุ้นอยู่
ครับ อืม
ลูกหนี้การค้า
ครับ
ที่ก็มีความเชื่อมโยง
ครับ
กับคนในตระกูลกนสูตร
อ่า ใช่
แบบนี้ควบคุมได้แต่ทำไมไม่ทำ
อืม อ่า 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 แล้วตัวเลขมันโป่งตั้งพันกว่าล้านนะ โดยรวมนะ ทั้งหมดเนี่ย
ก็นี่เท่าที่ผมเห็นนี่ก็มีอยู่หลายรายการนะเนี่ย
<chuckles> พันกว่าล้านนะ ใช่
รายการหนึ่งก็เป็นหลักร้อยล้าน
อ่าฮะใช่
อ๋อเนี่ยรวมๆกันเพราะเนี่ยมี
ครับ
สองร้อยห้าสิบหกล้าน
อือฮึ
อ่ามีสี่มีห้า ห้าล้าน
ครับ
สามร้อยสี่สิบแปดล้านหนึ่ง
อ่า
ร้อยสี่ล้านบาท
ครับ
สิบเจ็ดล้านแล้วก็หกสิบหกล้าน
อืม
อ๋ออีกรายการหนึ่ง
ครับ
อ่าแต่อันนี้เขาระบุว่าเป็นลูกหนี้การค้าซึ่งไม่ใช่บุคคลที่เกี่ยวโยงกันนะเป็นบริษัทบริษัทย่อย
อือฮึ
ในต่างประเทศของทาง ITD เอง
อืม ครับ
สามร้อยสี่สิบเจ็ดล้านบาท
โอ้โห อันนี้ก้อนใหญ่นะ ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งนะครับ
นี่มันเงินออกนอกไปเยอะนะเนี่ย
ใช่ ใช่ นะครับ
เอาละฮะเดี๋ยวรอดูการประชุมนะทางผู้ถือหุ้นกู้เขาจะว่าอย่างไร
อือฮึ ครับ
จะยอมรับเงื่อนไขไหมก็คือเอาคูปองเรทเพิ่ม
อืม ครับ <clears throat>
แต่ก็นั่นแหละฮะเงินต้นก็ถูกยืดออกไปอีกสองปีแล้วก็ยังไม่แน่นักว่าจะชำระคืน
อืม ได้
ได้หรือไม่
อ่า และจุดที่น่าสนใจหนึ่งนะ คุณประฮะ ก็ตั้งเป็นสมมติฐานไว้ก่อนนะครับ ว่าหากว่า สิบเจ็ด มกราคมเนี่ย
อืม
เจ้าหนี้หุ้นกู้ไม่อนุมัติล่ะ
อืม
ผลพวงมันจะไปถึงเจ้าหนี้สถาบันการเงินด้วยหรือไม่
ก็ถ้ามีการ call default
ครับ
ก็คือเรียกชำระโดยพลัน
อือหือ
ผมว่าน่าจะถึงนะ
อ๋อ เพราะมันจะกลายเป็นว่ามันจะ cause default ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าในการกู้ยืมเงินเนี่ยในสัญญากู้ยืมมันก็คงจะต้องมีการระบุ clause นะฮะเกี่ยวกับว่าหากมีการไปผิดนัดชำระ
อือหือ อือหือ
หนี้ก้อนใดก้อนหนึ่งนะฮะจะก้อนไหนก็ตาม
ครับ อ่า
นะฮะก็จะให้เป็นเหตุ
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
ให้เจ้าหนี้ในสัญญาเนี้ย
ครับ
สามารถที่จะเรียกชำระโดยพลัน
อืม
ได้ในทันที
อ่า เออ เออ อันนี้น่าสนใจ เพราะงั้นเนี่ย โอ้โห เจ้าหนี้สถาบันการเงินก็ต้องลุ้น สิบเจ็ด ด้วยเหมือนกันนะ นอกเหนือจากผู้ถือหุ้น ITD และผู้ที่เกี่ยวข้องกับ ITD เนี่ย เจ้าหนี้เนี่ยต้องลุ้นเหมือนกันนะ ว่า เฮ้ย ผ่านเถอะ
เอ
ไม่งั้นฉัน่จะโดนไปด้วยหรือเปล่า
อ
<chuckles>
เอาเท่าที่ดูจากกรณีของสตาร์กแล้วกันคุณสุภชัยฮะ
ครับ
คือเจ้าหนี้สถาบันเนี่ยผมว่าเขาก็มีความไม่ธรรมดาในตัวเองอยู่แล้วนะ
อ๋อ ไม่ธรรมดาใช่ไหม
อ่า
เออ เออเออ เออ เออ
คือช่วงนี้มันเป็นช่วงของการอ่านทิศทางลม
ครับ อืม อ๋อ
ผมว่าเจ้าหนี้สถาบันเขาก็กำลังเตรียมจะขยับเหมือนกัน
อืม อืมอืม
แต่เขาจะขยับแบบโจ๋งครึ่ม
อ่า เออ
หรือจะขยับแบบเงียบๆ
เออ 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 จะจงขึ้นแบบเงียบๆหรือจะ
ผมเปลี่ยนคำได้ไหมถ้าไม่ใช้โจ๋งครึ่มดีกว่า
เออ จะบอกว่า
ขยับแบบ
เออ แบบเปิดเผย
อ่าแบบเปิดเผยออกหน้าออกตาหรือจะขยับเงียบๆใช่ไหมเพราะถ้ามีการ
อ่า เออ เออ เออเออเออครับ
call default กันในวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
อืม
เหตุการณ์มันจะชุลมุนมาก
อืม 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 อืม
นะมันจะชุลมุนและเจ้าหนี้แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายก็ต้องประกาศสิทธิ์ของตัวเอง
ครับ
ในการที่จะเข้าไป นะฮะไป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 
ครับ
ควบคุม
อือฮึ
นะฮะในเรื่องทรัพย์สินของทาง ITD แล้วมันก็จะมีกระบวนการเรื่องของการล้มละลายอะไรตามมาหลังจากนั้น
อ่า ครับ อืมโอ้โห
อ่าก็คงจะมาลุมมาลุมมาตุ้มกัน
ครับ
เอ่อไม่น้อยอะนะฮะคงจะโอลหม่านโอละเวงกันอยู่พอสมควร
อืม
เอ่อในแง่ของหนี้สถาบันนี่โอ้โหเท่าที่ดูนี่ก็ปวดหัวนะ
ครับ
ก็น่าจะหลักหลายหมื่นล้าน
อืมอืมเบื้องต้นเห็นประมาณการกันฮะ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพันล้านนะ เบื้องต้นนะเบื้องต้น
แบงค์ไหนเนี่ย
เห็นว่ามีหลายแบงค์ <laughs> เห็นว่ามีหลายแบงค์ไม่ใช่แบงค์เดียวแน่
อ่าไม่ใช่แบงค์เดียวก็แบ่งๆกันไป
แบ่งๆกันไปนะครับ ถัวถัวกันไปสำหรับแบงค์เออนะครับ
อ่า แต่เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นปรากฏการณ์นะฮะเจ้าหนี้สถาบันกับเจ้าหนี้หุ้นกู้
อือฮึ เออเออ
อ่าคงจะได้ไฟกันอีกสักรอบ <laughs> นะเพราะมันต้องช่วงชิงไงใครประกาศสิทธิ์ก่อนใคร
เออ อือฮึ
ยกตัวอย่างใครจะเป็นใหญ่ในแผนฟื้นฟูใครจะเป็นผู้ทำแผนใครจะเป็นผู้บริหารแผน
ครับเออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ <laughs> น่าคิดน่าคิดเอ๊ะผมผม
หรือว่าใครโทษทีนะใครแบบเป็นเจ้าหนี้มีหลักประกันไม่มีหลักประกันอะไรยังไงเนี่ยมันจะมีกลไก
ครับ
ในการดำเนินการที่แตกต่างกัน
อ๋อ โอ้อันนี้เป็นการช่วงชิงของเจ้าหนี้ถูกไหมฮะช่วงชิง
เออมันต้องใช้คำว่าช่วงชิงเมื่อกี้ผมนึกคำไม่ออกขอบพระคุณฮะ
เออช่วงชิงช่วงชิงนะครับแล้วก็ผมให้เป็นหินนิดหนึ่งครับว่าการประชุมจะเกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ถูกไหมฮะ
อืม
ที่บอกว่าขยายกรอบ D/E อันนี้น่าสนใจเพราะงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังไม่ออกมานะ
ครับ
มีการคาดการณ์เนี่ยผมว่าให้จับตาอยู่เรื่องหนึ่งอย่างที่คุณวาพูดถึงฮะการไปลงทุนไปติดดอยที่ทวายเนี่ยฮะ เจ็ดแปดพันล้านบาทเนี่ย ที่ผ่านมา ITD ยังไม่มีการตั้งด้อยค่าตัวนี้เข้ามาในงบการเงินนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่างบปีหกหกนะครับมีการตั้งด้อยค่าไอ้ส่วนที่ไปลงทุนเนี่ยในที่ทวายขึ้นมาเนี่ยโอ้โห อีกประมาณอ่าที่ถ้าเบื้องต้นนะที่เรา ประมาณการกันได้หรือพอมีข้อมูลตัวเลขเนี่ยประมาณสัก แปดพัน ล้านบาทเนี่ยงบของ ITD จะเป็นยังไง
อืม
ขาดทุนบานเบิกเลยนะ แล้วก็นำทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันจะลดลงไปอีกถูกไหมครับคุณมาฮะ
ครับ
ไอ้ตัวนี้ฮะ ซึ่งเป็นเหตุที่ ITD บอกว่างั้นขอขยายกรอบ D/E หน่อยนะ หรือเปล่าเอออันนี้ผมว่าให้จับตาประเด็นนี้ให้ดีสำหรับ
อืม
ITD นะครับ นะฮะ
อ่าซึ่งงานนี้เองอันนี้ก็เคียงข่าวไปนะครับ
ครับ
ทางคุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยก็ระบุว่า ตลาดหุ้นไทยนะปัจจุบันก็มีปัจจัยกดดันอยู่ หลายประการด้วยกัน
อือฮึ
แต่ก็เรื่องนี้แหละฮะ
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับการผิดนัดชำระหนี้
อือฮึ
ก็สร้างความกังวลใจและก็ความเชื่อมั่น ต่อตลาดหุ้นเป็นอย่างมากตลอดจนนะฮะตลาดตราสารหนี้
ฮะ
ซึ่ง กระทรวงการคลังเองเนี่ยนะฮะก็ยังคงติดตามดูสถานการณ์อยู่
ฮะ
นะฮะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ฮะ
แล้วก็ควบคู่กันไปนี่ก็จะมีการคิดหามาตรการ
อือฮึ
นะฮะทั้งในส่วนของการช่วยเหลือเจ้าหนี้
ฮะ
ทั้งในส่วนของการป้องกันเหตุ
ฮะ
นะฮะว่าไม่ให้มันมีเหตุในลักษณะนี้เกิดขึ้นได้อีก
อืม
ขณะเดียวกันคุณกรภัทรวรเชษฐ์ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาการลงทุนจากกรุงศรีพัฒนสิน ก็ได้กล่าวถึงกรณีนี้นะครับว่าการขอยืดชำระหนี้หุ้นกู้ของ ITD หรืออันนี้ถ้าจะให้เราแปลก็คือโอกาส
อือฮึ
นะฮะที่ ITD จะผิดนัดชำระนั้นเนี่ย
ครับ
ถือเป็นปัจจัยเฉพาะตัว
อา
ทั้งนี้ตนเชื่อว่าหลายบริษัทที่มีกำหนดชำระหนี้หุ้นกู้ในปีนี้เนี่ยยังคงมีความสามารถในการชำระคืนหนี้ได้ ซึ่งกรณีนี้จะส่งผลกระทบแค่ในวงจำกัดเท่านั้น ส่วนใหญ่บริษัทที่ออกหุ้นกู้อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
คงไม่มีปัญหาใดๆเนื่องจากว่า หุ้นกู้ที่ออกไปแล้วเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็น investment grade
อือฮึ
ก็คือมีอันดับเครดิตตั้งแต่ Triple B minus ขึ้นไป
ครับ
ซึ่ง ITD ก็เป็นปัญหาเฉพาะตัวเรื่องของการขาดสภาพคล่อง เนื่องจากปีที่ผ่านมางานก่อสร้างโครงการใหญ่ลดลง เนื่องจากอยู่ในช่วงเลือกตั้งและก็รอให้รัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศ แต่ก็เชื่อว่าปีนี้โครงการลงทุนจะมีมากขึ้น ITD ก็ยังคงมีโอกาสจะได้รับงานเพิ่มขึ้นซึ่งก็จะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้สภาพคล่องนั้นกลับมาดีขึ้นได้
อือฮึ
นอกจากนี้นะฮะจากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่ลดลง ก็เชื่อว่าโดยรวมเนี่ยบริษัทที่ออกหุ้นกู้ จะยังคงสามารถ roll over ได้
อือฮึ
แล้วก็ทำให้ปัญหาผิดนัดชำระหนี้เนี่ยไม่ขยายวงกว้างออกไปนัก
อืม ๆ ครับอา
โอเคเพราะมันก็มีความกังวลคุณสุภชัยพอพูดถึง ITD
ครับ
ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากกรณีของ เจ เค เอ็น เกิดขึ้นแบบสดๆร้อนๆ
อา ใช่
เจ เค เอ็น ก็เกิดขึ้น
ครับ
หลังจากที่
อา
มันมีกรณีของ Stark เกิดขึ้น
อา ใช่
แบบสดๆร้อนๆฉะนั้นมันประดังกันเข้ามาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยติดติดกันแบบนี้
ครับ อืม อืม
คือมันก็ส่งผล
ครับ
กระทบในเชิงเซนติเมนต์
ครับ
ต่อตลาดตราสารหนี้
อืม
ตลาดตราสารทุนเพราะก็พวกบรรดาหลักทรัพย์จดทะเบียนพวกบริษัทจดทะเบียนก็เป็นผู้ออกหุ้นกู้
ครับ อือฮึ อา
ใช่ไหม
ใช่
อ่าทีนี้มันก็เลยทำให้ เกิดความกังวลใจเพราะพอมานั่งดูตารางเนี่ยเอาแค่ไตรมาสแรก
อือฮึ ครับ
ที่จะครบกำหนดชำระ
อื้อฮือ
เอาครึ่งปีแรกหรือเอาทั้งปีโอ้โหเป็นล้านล้าน
อือฮึ <chuckles> อา ใช่ ล้านล้านเลยนะ
ใช่ไหม
<chuckles> ครับ
ก็เลยมีความกังวลว่าเฮ้ยแบบนี้มันจะเป็น domino effect หรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวจะมีบริษัทห้างร้านขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเริ่มมีปัญหาการผิดนัดชำระแต่คุณกรภัทรก็มองว่า
อือฮึ ครับ
พวกบริษัทห้างร้านขนาดใหญ่
อือฮึ
หุ้นกู้ที่ออกมามันเป็น investment grade
อา อา ๆ เพราะฉะนั้นโอกาสน้อยนะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะก็เป็นบริษัทที่มีสถานะทางการเงินแข็งแกร่ง
ครับ อืม
มีปัจจัยทางพื้นฐานธุรกิจที่ดี
ครับ
นะฮะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อืม นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะสอดคล้องกับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะฮะ รองกรรมการผู้ผู้อำนวยการสายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสก็มองว่ากรณีของหุ้นกู้ของ ITD เนี่ย คุณเทิดบอกว่าถ้าไม่ถูกกระแสกดดันก็จะคลี่คลายไปเอง
อืม
ซึ่งมองว่าผู้ออกหุ้นกู้รายขนาดกลางและขนาดใหญ่ในธุรกิจตลาดอสังหาริมทรัพย์ อย่างไม่ว่าจะเป็น แอล เอช เอ พี รวมถึงกลุ่มรับเหมาก่อสร้างอย่าง ซี เค หรือว่า Stock เองไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการผิดนัด หรือการเลื่อนชำระหนี้แต่อย่างใด นะฮะดังนั้นจึงมองว่าสถานการณ์ของ ITD เนี่ยโอเคละน่าจะดีขึ้นและตลาดตราสารหนี้น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ อันนี้ในมุมของคุณเทิดบอกว่าไม่น่าขยายวงกว้างไป
อืม
เพราะอย่างที่คุณเทิดยกตัวอย่างมาไม่ว่าจะเป็น แอล เอช เอง เอ พี เอง อันนี้ก็ชัดเจนนะฮะเขาใหญ่แข็งแกร่งอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่ง ซี เค หรือว่า Stock ซึ่งอยู่ใน tier เดียวกัน ก็คือรับเหมาก่อสร้างเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของการผิดนัดแต่อย่างใดนะครับ